เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สนับสนุนโดยก้าวสู่ 50 ปีไทยออยล์ กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะเรายังคงเกาะติดนะคะกับสถานการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นที่บริเวณสุขุมวิท 71 นะคะซึ่งล่าสุดนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะว่าพบชายต้องสงสัยอีกหนึ่งรายนะคะและเกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยค่ะว่าจากการสอบพยานนะคะและภาพวงจรปิดนั้นได้พบชายชาวตะวันออกกลางอีกหนึ่งคนซึ่งก็มีพยานนะคะยืนยันค่ะว่ามีความสัมพันธ์และก็เกี่ยวข้องกันกับผู้ต้องหาทั้ง4รายนะคะซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลอนุมัติออกหมายจับกันต่อไปและก็จะได้ตรวจสอบด้วยนะคะว่ายังคงอยู่ในประเทศไทยหรือไม่นอกจากนี้นะคะยังมีการตรวจสอบพบอีกค่ะว่านางโรฮานีไลล่าได้เช่าบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งก็อยู่ระหว่างการขอศาลเข้าไปตรวจค้นบ้านดังกล่าวว่าจะเป็นสถานที่ประกอบวัตถุระเบิดด้วยหรือไม่ขณะเดียวกันนะคะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทวิบูลย์บางท่าไม้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้เดินทางไปสอบปากคำนายโมฮัมหมัดคาซาอิผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายซึ่งทั้งนี้ระหว่างการควบคุมตัวในโมฮัมหมัดเข้าห้องสอบสวนผู้ต้องหานะคะมีสีหน้าเรียบเฉยค่ะสวมหมวกเดินก้มหน้าท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่อย่างเข้มข้น และนะคะก็มีสื่อต่างประเทศรายงานด้วยนะคะท่านผู้ชมคะว่าโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิหร่านนั้นได้ออกมาปฏิเสธในกรณีที่อิสราเอลกล่าวหาอิหร่านค่ะว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดในกรุงเทพมหานคร โดยกล่าวว่า อิสราเอลนั้นจงใจใส่ร้ายเพื่อทำลายความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านแล้วก็ไทยซึ่งทั้งนี้อิหร่านยินดีที่จะให้ความร่วมมือและก็ความช่วยเหลือกับทางการไทย
ค่ะและขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะคะทางทูตสหรัฐก็ได้เดินทางเข้าพบผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะเพื่อหารือถึงเหตุระเบิด 3 จุดกลางเมืองกรุงเทพมหานครโดยนางคริสนีเคนนี่นะคะเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้เดินทางเข้าพบพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งก่อนเข้าพบนั้นนายวอลเตอร์บราวน์โนเลอร์ซึ่งเป็นโฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยก็เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐอเมริกาได้หารือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งการเข้าพบผู้บัญชาการทหารสูงสุดในวันนี้ก็มีการหารือเรื่องระเบิด 3 จุดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งนี้สถานทูตแสดงความเสียใจกับผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนความคิดเห็นทางด้านนางเคนนี่ก็กล่าวนะคะว่าถือว่าเร็วเกินไปที่จะสรุปหรือให้ความเห็นใดๆเพราะว่าเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของชาวอเมริกันที่อยู่ในประเทศไทยและกำลังจะเดินทางเข้ามา ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดำเนินการสืบสวนสอบสวนนั้นนายวอลเตอร์นะคะกล่าวว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่สามารถให้ความคิดเห็นอะไรได้เพราะเรื่องดังกล่าวอยู่ภายใต้การสอบสวนของเจ้าหน้าที่ไทยแต่ทางสถานทูตก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไทยในทุกด้านเพื่อความปลอดภัยของชาวอเมริกาและคนไทยที่อยู่ในประเทศด้วย ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยนั้นก็ถือเป็นเป้าหมายสำคัญในการก่อเหตุหรือไม่นั้นประเด็นนี้นะคะนายวอลเตอร์ก็กล่าวว่ายังไม่ขอตอบเพราะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ไทยยังให้ความเห็นอะไรไม่ได้แต่ทางสหรัฐได้ออกคำเตือนให้ชาวอเมริกันระวังตัวมากขึ้นซึ่งคำเตือนดังกล่าวนั้นก็ขอให้มองในแง่ดีไม่ได้เตือนเฉพาะคนอเมริกันแต่เตือนคนไทยด้วยส่วนการในระดับการเตือนของทางสถานทูตนั้นก็ไม่ได้ห้ามให้คนอเมริกันเดินทางมาประเทศไทยชาวอเมริกันทุกคนก็ยังรักที่จะเดินทางมายังประเทศไทยทั้งธุรกิจการท่องเที่ยวและช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการท่องเที่ยวที่ชาวอเมริกันนั้นจะเดินทางเข้ามาไทยเพียงแต่คำเตือนดังกล่าวนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเพียงเท่านั้นทั้งนี้นะคะ ทางด้านของนายเบลเลอร์ก็บอกค่ะว่าอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายทั้งอิหร่านหรือรัฐบาลทุกประเทศให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการสืบสวนในคดีนี้ แต่อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถให้ความเห็นได้ว่าไทยไม่ใช่เป้าหมายการก่อการร้าย
ค่ะและขณะนี้นะคะก็มี 14 ประเทศด้วยกันค่ะที่ได้มีการออกประกาศคำเตือนในการเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยนะคะโดยนายชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็ได้พูดถึงผลกระทบทางด้านการท่องเที่ยวหลังจากที่เกิดเหตุระเบิด 3 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้จะส่งผลแค่เพียงระยะสั้นเท่านั้นเพราะข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นยังไม่มีการพัฒนาการของสถานการณ์นะคะไปเป็นกรณีของการก่อการร้ายหรือจะมีการเอาประเทศไทยเป็นพื้นที่ในการผลิตวัตถุระเบิดและไปก่อเหตุยังประเทศอื่นและขณะนี้ก็ไม่มีประเทศใดที่ประกาศห้ามคนของเขาเดินทางเข้ามายังประเทศไทยอย่างไรก็ตามนะคะทางกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะต้องชะลอแผนการผลักดันการอำนวยความสะดวกในการขอรับการตรวจลงตราประทับในการท่องเที่ยวที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือว่า Visa on Arrival ของบรรดานักท่องเที่ยวชาวอิหร่านนะคะที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยออกไปแบบไม่มีกำหนดแต่ว่าในส่วนนะคะประเทศต่างๆที่ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด 14 ประเทศด้วยกันนะคะที่ออกประกาศคำเตือนในการเดินทางมายังประเทศไทยนั้นนะคะก็มีการเปิดเผยกันออกมาแล้วค่ะว่าจะมีประเทศต่างๆนะคะทั้งหมด 14 ประเทศค่ะนะคะทั้งหมด 14 ประเทศด้วยกันนะคะที่ได้ออกประกาศคำเตือนและขณะเดียวกันในการออกมาประกาศคำเตือนในครั้งนี้ได้มีการระบุเอาไว้ค่ะว่า 14 ประเทศนะคะที่ได้มีการออกประกาศคำเตือนนั้น ก็เป็น การออกประกาศที่ทั้ง 14 ประเทศนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะจะประกอบไปด้วย ประเทศที่ทางตัวคุณชุมพลศิลปะอาชาได้ระบุเอาไว้ค่ะ โดยนะคะนักท่องเที่ยวชาวอิหร่านนะคะก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทย และก็ออกไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งตอนนี้นะคะ 14 ประเทศทางนายชุมพลศิลปะอาชารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ยังได้พูดถึงผลกระทบนะคะของการท่องเที่ยวหลังเกิดเหตุระเบิด 3 จุดนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นั้นคงจะส่งผลแค่เพียงระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะ
ค่ะขณะที่ทางด้านรัฐสภานะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็มีการประชุมสภาค่ะโดยทางด้านของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภานะคะก็ได้มีการทำหน้าที่นะคะในฐานะที่ ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วค่ะกรณีที่ทาง มีการลอบสังหารแกนนำระดับสูงของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในประเทศซีเรียแล้วก็จะมีการพูดตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะโดยบอกแล้วค่ะว่า เหตุระเบิดในอินเดียและก็จอร์เจียสุดท้ายทั้งประเทศไทยนั้นก็อยากจะถามว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานั้นเป็นโจรกระจอกหรือขบวนการก่อการร้ายเหมือนที่ประเทศต่างๆได้ออกประกาศเตือนเอาไว้หรือไม่